อันนั้นจมให้เขาเว้าให้เขาเด้ออีเม่
จุ่มกูอ่ะ
กูไม่ได้เบ้ามึงจะอีลุยมึงไปรีดกล้องให้กูไม่ได้เบ้า
บ้านไหน
ให้กูหอมแก้ม
มาจากไหน
ขอบคุณตั้ม
อยู่นั่งอย่าหันอย่าลุกมึงลุกมา
มึงจะไปหอมแก้มกู
พอได้เลยเก้าบาทเจ้าคุณซื้อสี่สิบบาท
เออเดี๋ยวเพื่อนเอาเอาตังค์ไปให้เดี๋ยวเพื่อนเอาตังค์ไปให้
อย่างเจียว
นากับว่าล่างเอิญมูกินข้าวพี่คนสวยมากินข้าวจ้าว่าสั่น
ไปเลย
เออมึงที่เราเบิ่งเบิ่ง
แต่มึงวันจันทร์มึงนี่วันหยังนับเอา
อย่ามาบอกเพิ่นเด้อเพิ่นแหงโพดว่าเขาบูลลี่เพิ่นอยู่
บูลลี่ว่าอย่าง
เอาเอานี้ไปได้ไกลกูปวดขา
โอ้ยไม่ใช่กิน
เอาเลย
แต่คือบ่มีผู้อื่นกินแน่สมอง
บ่ปวดดอกเมื่อคืนไปกินตีหน่อยอีเคอีเคหรือผู้ใดล่ะสั่งไก่ห้าว่าอีหยังมาเพิ่นเพิ่นกินน้ำซุปจนมาเบิด
ไก่ลาวาไก่ลาวา
เลยแล้วก็ดุยสอง
เอาเนื้อ
เอามาเพื่อนรักกูมีเพื่อนรักกูเดียว
มาแม่แม่
เอาเลย
กินข้าวค่ะทุกคน
เอาลาบหมูคือบ่มาข้างพี่ไป
เห็นน้ำจิ้มใน
เอาลาบหมู
ชุดนี้นนแสบบ่ส่งมาให้นี่ละบ่
ลาบหมู อันนึงที่เราไม่เอาเอาตัวอันนั้นเออ
อันนี้เอียงนี่
ตัวนั้นมันเป็นน้ำตก
ชุดนี้นนแสบบ่
รักทายเด้อยังต้องจริงไหมอย่าไปเฮ็ดฉันบ่เฮ็ดบาปมันเด้อมันอย่าฉันมาเด้อ
น้ำตกหมูยืดเอาเด้อนี่เด้อ
แต่บ่มีอีนนท์ฉันบ่หอดรถเด้อเมื่อคืน
หาหัวก็บ่เห็นบ่
หัวบ่มี
ว่าทอมกับจิยกได้อยู่บ่ค่ะ
อุ้ยอีเม่ก็บ่เห็นจักไปไสจังบ่หูจักมาเอากูขึ้นรถ
เนี่ยมันสั่งกับพี่ตาอีนนตัวแบกได้
อุ๊ยอีผู้น้อย
แฟนแฟนมาเอาลมมาหากูไปอยู่หน้าห้องน้ำกูก็เลยไปแบบ
เอาตรงนี้บ่กินบ่
ดึงมาห้องน้ำ
หาของเขาอยู่ในเมฆก็นั่งไงคักเว้ยบ่ให้ลูกให้เต้ากินน้ำ
อีเกียดเด็ด
มันบ่กินมันเบิ่งหนังอยู่
มันก็ให้มึงแบบมึงกินเขาที่ป่ามัน
อุ้ยปากคนละปากเขาไม่ได้ยากปานนั้น
เบาซื่อๆเบาซื่อๆเบาซื่อๆได้ดิเบาซื่อ
มันละ
มาทาเขาบอกว่าปากมีซิมซิม
อะไรก็มาเออไม่รอตายไปเนี่ยอาปากไปเลย
เบาซื่อๆได้ว่าปากคนละปากกันเบาเก่งซื่อๆน้ำมูนั่นกูเห็นแล้ว
มันบ่กินไง
จะบอกจะบอก
เออ
ตอบว่าแสบ
ต้อนไปไหน
หลาว่าหลาเห็นอันนี้อยู่ได้ใจเย็นอยู่ได้
คุณแน็กไปหาหมอไหมวันนี้
ไม่ค่ะไปมารอบที่แล้วแล้วค่ะ
ไปไหนไปเยอะอย่างบอพอมึงเอาน้ำเอาอีกอยู่
ถามมึงกล้วยถามกูถามมึงพูดสอบกูนี่
ถามเจ้าผู้เดียวค่ะ
เอาน้ำจุ่มมาได้ขวดแง่ขวดนึงเพื่อน
หัวนมจะเสือไง
น้ำจุ่มขวดแง่ขวดนึง
กูมีเงินเอาเงินมา
ไป
กูก็การย่างไปเอา
กูเอามาเศร้าบาทนี่
กูผู้ใดยืมเงินสดมากู
บ่มีเงินอีเหรียญบ่มีเงิน
เอากูเศร้าบาท
บ่เห็นกระเป๋ากู
เออไม่อยากอยากอยากไม่เหลือกูขาดกูกินของกูขาดลูก ไปเพื่อนไปเลย
บ่เห็นกระเป๋ากูกระเป๋ากูมาไว้ในห้องพี่
ไม่เกี่ยวอะไรบอก
บ่ได้เสียงกูถือมาไว้ห้องพี่กูสิอาบน้
ซื้อไปเศร้าบาท
เดี๋ยวนี้ตรวจมันก็ว่าเห็นมันเนี่ย
ำเอา มันก็มีเงินอยู่ได้ล่ะ
เนี่ยเมื่อวานมันเงิน
หมายถึงว่ามันก็ทำงานมีเงินอยู่ แต่หมายถึงว่าเงินสดมันบ่มีนะ สิให้เฮ็ดหยังใส่เงินคนละกระเป๋า
นี่อืม
อีหนิงกูเจ็บขามึงมาถูกกูให้ยัง
ไปที่เบิงไปที่เบิง
หวาน
ว่าหรือว่าเต่า
หวานอีดีอยู่เนี่ย อืมหวานอร่อยแม่แม่ไม่กินบะเจี๊ย
เนื้อเนื้อเป็น
ร้านเรามาอุ้มขึ้นไล่ครับ
หวานหลังจากมันจากซ้ำเนี่ยตอนนี้มันซ้ำสอง
เงินนั่นเงินนี่เงินนั่นเงินนี่กูกูถืออยู่แต่ว่าเงินเฮ็ดงานกูบ่ได้ถือน้ำเพิ่นเด้กูให้เพิ่น
ให้มันเป็นกูบาทบ่
แม่นเงินเฮ็ดงานนั่น
เนาะ
ให้เพิ่นถือเอา เพราะว่า แต่ว่าเงินอันอื่นกูบ่ให้จักบาทค่ะ
อ๋อรถไปเรียนมาบอก
กูบ่ให้มันเนี่ยยุย
เอาก็กูเป็นผู้เก็บเงิน
มันพ่อของบ้านบ่มีเงินกินเขามาขอกูลอยหนึ่ง ที่ตัวงูกูเลยเพราะว่ากูซื้อ แต่กูสิไร อีห่า
ต้าอะไรเรื่องเงินอะไร
ให้แม่คันมึงบ่ให้กูเกือบฟาดหลังมึงเด้
นี่
จ้าวิลุยไปกูห้าสัว กูเสียมันบัด เฮ้ยอร่อยจังอะ ตำแตงอะ
อร่อยไหม
เหมือนตัว เฮ้ยมันอย่างวะ ตัวบักแตงนะไม่มันต่ำ แบบส่วน
อืม
เครื่องมันอย่างก่อน
ตัวเป็นเส้นนะบอกมันเป็นเส้นเป็นเส้น
อืม เดี๋ยวเครื่องมันอย่างก่อน
ลูกแตง
อืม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  อืมมันแองเลยนะ
แบบแตงโมเห็นบอกก็ขูดกินแล้วขาวๆมันมาขูด
อันนั้นเขาเอิ้นสว
สัว
อืม เออ
อร่อยไหม
อืม
ใช่ร้านพี่เมย์ไปซื้อ
กูมาเข้มดีอ่ะ
อันนี้ร้านไหน
ออกไปทางนอกเลย
มันไม่ร้านครับ
ถ้ากูไปปั๊มปตทผมเนี่ยกูออกไปทางนอก
อันนั้นเจ๋งเบิดละ
อยู่ตลาดบ่มีหยังเลย
มันจะมี
ไปร้านหมองตลาด
ยังแต่เขาเราสิลงตลาดแรงต่อปานนี้
กระบอกหมายถึงว่ามันก็น่าจะมีร้านค้าก็ต้องเอาแจกตำ
บ่มีเขาเจ้ามาตลาดเช้ากับตลาดแรง คันตามบักฮุ้งมึงต้องขี่เลยตลาดไปอีก
ลองร้านข้าง
ฝากสาไป
เลยบอก
แล้วต่ำแล้วว่า
มีกูซื้ออยู่มือนั่นอีแนกบ่เห็นร้าน
แสดงว่ามันแสดงว่ามันไปหมดตลาดได้นี่
ร้านโฮมบักขามนั่น
มองนี่ก็ไปอ้อมตลาดกับกูบ่ได้แม่นว่ากูเคยมาเทื่อแรกกูไปเบิร์ดชูหมองแต่ว่าร้านที่เฮาซื้อนั่นเพิ่นคือจังมันเพิ่นบ่อยู่แหละแต่ว่าร้านอีกร้านนึงข้างข้างขายของเช่าน่ะเพิ่นก็ขายแต่ว่าเพิ่นขายแต่ตำบักฮุง แล้ววันนั้นเฮาก็บ่มีแนวอื่นกินน่ะนะเข้าใจบ่ที่โทรมาบอก
มาในร้านลาบร้าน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 ก็บ่เปิดร้านบ่
บ่มี ก็เลยออกไปถนนใหญ่นี่บางหันออกไปถนนใหญ่เลย
อืม กูบอกแล้วมันได้กับบยิ้ม
เขาแต่มึงก็ได้ข้าวขัวมากแล้วตัวเหมือนเห็นบอกว่าคนละแบบ
น้องเพลงตื่นแล้วค่ะ
อ๋อไปไหน
ได้อยู่ไม่ได้อยู่ได้อยู่
โบเมน
ตัวไม่ใส่ด่ะ
นานได้อยู่ปานนั้นจมให้เขาเบาให้เขาเด้ออีเม่
จุ๊บกูอ่ะ
กูไม่ได้เบ้ามึงจะอีลุยมึงไปรีดกล้องให้กูไม่ได้เบ้า
ไปไหน
ให้กูหอมแก้ม
ไปจากไหน
ขอบคุณตั้ง
อยู่นั่งอย่าหันใจลูกกูตัวลูกมาก
น้ำจีออนแล้วลูก
ลูก
กูจะไปหอมแก้มกู
เลย
พอได้
เลย
ความ
แล้วเปิดอยู่
เปิดอยู่บอก
ไม่คือเข่า
เอานี่ดิผู้ใดสั่งน้ำโคกสั่งหยัง
เซ เว่นเซเว่น
ไม่ไม่
ซื้อแล้วคือกูซื้อเศร้าบาทแล้วกูซื้อสี่สิบบาท
เออเดี๋ยวเพื่อนเอาตังค์เอาตังค์ไปให้เดี๋ยวเพื่อนเอาตังค์ไปให้
นี่
เดี๋ยวไปหาบอกให้โมกู
เอ้ยนี่แต่มึงล่ะเว้าผู้ใดสิเว้าบ่เป็นมึง
มึงอย่ามาพูดกูรักเพื่อนกู
นี่
ถ้ากูอีนุ้ยเป็นอียุ้ยเป็นคนอยากกินไม่ได้กินนะกูบอกให้ กูเป็นคนอยากกินกูเลยได้ถ้ามึงไม่ได้กินกับอีตัด
อืม
มึงแน่นะพี่น้องมึงซอยกันแน่
มึงคือการคุยซอกเอามากเข่าคางแม่มึง
ถ้าเขาปีนออกแล้ว
โอ้ยหัวนมนั่นน่ะเสียเอียงคือเป็นดังสัน
กูใส่ผิดทาง
โอ้ย
เดี๋ยวมันต้องแม่เครื่องนะแม่อันนั้นมีตอนนึงมันต้องไปอยู่ข้างหลังเลยนะ
มันเกินกูฮอนยีโรบ้านกูเล่นมันกูใจเกิน
โอ้
เพื่อใจข้างหลังมาข้างหน้าเบิร์ด
กองวงหงวกย่องหลังเดียวสิเดียว
โอ้มันแบ่งเครื่องอุ้ยแบ่งเครื่องเขาบ่ได้ว่าจะปิดอีเอออีเม่มุมเด้อนั่น
นี่มันเป็นนี่มันเป็นศิลาเมียนี่
อยากเจอว่ะอยากเจอว่ะ
เพื่อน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 เห็นเขาเจ้าเล่นมันจะพังไม่ไม่เย็นดีเว้ยเย็น เย็น
นี่บอดาเนี่ยบอดากันแม่นกันแม่นก็บ่ซื้อหยังว่าให้นี่ดาเขาคักแล้ว
กูตอนกูเคยด่ามึงเถื่ออยู่ป่ะ
ได้รับหลังอีสัตว์
ย่างดีก็ไม่ได้เคยลาตอนหารบ่เคย
นี่
แบบเลิศ
ไม่ต้องหรอกพี่เป็นบ่นี่
คนเนี่ยจะเป็นยังไง
ไปบองไปหาหมอบ่อีเม่ไปเลเซอร์หนวดมึงแน่นั่น
เบิดไหลเบิดไหล
โอ้ยพันเดียวหนึงเลเซอร์
โอ้ยตรงไหน
ไปที่สุด
มานก
หมอหมอฟังหมอพี่
ฮะ
หมอหมอ
หมอเบียพี่
หมอ
รอบหลังลองไปลองล้าง
ที่มันนี่สองทุ่ม
ญาติผู้เฒ่าจะยุบผู้เดียวลอง
ใช่
แต่ว่าฟิวเลอร์เปิดยังจะได้ฟิวเลอร์อยู่เลย
จะเหลือขวดเดียวอีเกดเอาแล้ว
แต่มันพอดีกินเลยเนาะ
เราเราไม่ต้องเดินทางเหนื่อย
อันเขาอื่นก็ธรรมดามึงก็ไม่ได้ตายอะไรอีเมลี่ว่ามันอาบน้ำไหลสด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 
โอเค
ต้องเป็นห่วง
มันเหียลงใหญ่เป็น
พอลุงอันนี้เราคือเป็นตะลิตนนะ
อุ้ย
เอาสวย
ทั้งจอยทั้งเหลือง
ไม่ได้ทุงอันเมื่อกี้นี่พี่สาว
พี่เพื่อน
บ่หามันบดเอาเก็บไว้
จ้า
เยื่นๆเห็นมุมฤดูกาลเด้อแอนเอ้ย
เจ็บท้องมาหันสองสาม
นั่น
เขาก็กินบ่ได้
เนี่ย
นวดหัวบ่
ไม่
ช่วงนี้แดกแค่บาทนะ
สามสองสามมือหัน
จะมาหาเพื่อนเขาเขากินยาซุมือ
กินยาอย่าง
อีแนกว่ารัดกูเลยจะมาหาทวงไป
ยาทุกอย่าง
กินเราพาแล้วจะมาหักมีวิตามิน
กูบอกแล้วผมว่านี่กูว่าแต่งรถผู้ใดแต่งหน้าแต่งก่อนแต่งไปหอกบ่ดีเก็บของขึ้นรถเมื่อฝนตกบ่ได้เล่นดอกกูว่า
สวมหักสวม
เกิดดากูบานตกอีหลี
ปากมึงปีจ่อแล้วอีตา
เพื่อนสุบาข้าวเหนียวของตัวกาว่า
กูเลยตั้งใจเต้นแบบคักๆมึงกระหนักว่า
บอกเพลงว่าสองมือเลยได้ไหมมือนั้นเพลงกูลงไปเพลงนางแต่งหน้าแต่งคักๆแต่งแล้วก็ไปกินตีน้อยกูว่า
สองมือ
เดินทางไปกินตีน้อย
ต้องขอบคุณบอสนะคะที่เลี้ยงตีน้อย เมื่อคืนกินคุ้มมากเลย
เมื่อยุ่นน่ะนะอันที่กูลงไปกูว่าแต่งแต่งคักแต่งแล้วไปกินตีหน่อยกูว่า
อันนั้น
ฝนตกเฮ้อเฮ้อมาบ่ได้เล่นดี
ตลาดนี้จ่า
บ่าวนิ่มซึ้ง
กี่โมงเลย
เที่ยงบ่ายโมง
วันสองโมง